สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็มีเรื่องราวให้น่าปลื้มใจกันอีกแล้วครับ เมื่อล่าสุด fivb ได้โพสต์ผู้เล่นที่ทำสถิติคะแนนสูงสุดของแต่ละอย่างนะครับ ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง ซึ่งก็มีของแต่ละประเทศเลยนะครับที่ทำสถิติอันดับหนึ่ง ซึ่งฝ่ายหญิงของเราของทีมชาติไทยก็มีหนึ่งคนนะครับ ก็คือพู่พรพรรณเกิดปราดเบสเซตเตอร์ ซึ่ง fivb ก็ได้โพสต์ภาพพู่เป็นคนแรกนะครับ ดีงามมากๆครับ เธอคือหนึ่งสาวไทยที่ได้สถิติที่หนึ่งนะครับ และได้ลงโพสต์ครั้งนี้ และได้ลงเป็นภาพแรกเลยนะครับ น่าชื่นใจมากๆเลยครับ ซึ่งเตยก็แชร์โพสต์นี้ไปให้พู่ด้วยนะครับในสตอรี่ ไอ จี แล้วพู่ก็บอกว่าเพราะเพื่อนร่วมทีมและสตาฟครับ ก็น่ารักมากๆเลยนะครับ สาวไทยสร้างชื่อเสียงได้ดีงามจริงๆครับ